เดี๋ยวนะ
อ่ะ
เพื่อนกูบอกว่า กูออกตอนนี้กูถึงกูถึงปีไหน
ไอ้กวนตีนเหรอ
มึงไม่มาเรียนเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไม่ใช่ว่าของมึงก็ถึงเนี่ย
ไม่คือกูอยู่ฝั่งนู้นไงแล้วมึงเดินไปฝั่งเยี่ยมเยี่ยเลย
จะทำยังไงให้เพื่อนมาเรียนวะโทษไอ้เหี้ยไม่ฝึกงานไม่ไม่ทำโปรเจกต์
วินมึงมีน้ำอะไรมีควันอะไรออกมาเหม็นนะวิน
มันเป็นควันจากการดันไงโง่ไม่ใช่โตดไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวมึงได้เจอคริสเตียโนคาราโดเว้ย
มาแบบอะไรไง
ไอ้ห่า
โทษพกระเบิดไปลูกหนึ่งอะที่เหลือปืนไม่ต้องเอาไปเลยเว้ย
ไอ้
เห็นไหมวินเนี่ยกูคริสเตียโนคาราโดเนี่ย
ไปบันไซใส่เขาได้
โอ้
กูมาจากประเทศเอธิโอเปียจังหวัดพนมเปญเนี่ย
พูดเล่นก็เอาไปเลยนะ
อยู่จังหวัดสหรัฐอเมริกาเนี่ย
สห
วาย
จังหวัดสหรัฐ
ไอ้โคตรเสียวเลยเนี่ย
สักอีกสักหน่อยเป็นไรไหมวินดันไปอีก
โอ้มึงอะ
ถ้าทดเห็นในในห้องไม่มีไมค์นะเออ
อันนี้คือสายน้ำทลายหินที่เราต้องไปด้วยกันเนี่ย
ที่ส่ง
เออแต่เนี่ยมึงตายไปตอน
ส่ง
เพราะนี่นะวินนะครับ
ที่มันข้ามมาเนี่ย
แล้วเป็นอย่างอ้วน
เองอย่าพึ่งนะพึ่งนะ เย้ย อันเนี้ยมึงมาร่วมกันตรงนี้เว้ย
ก็ต้อง รอก่อน
อยู่ท้ายๆเลยไม่ต้องขยับเยอะไม่ใช่เหรอ
อันนั้นไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรออันอันนั้นชื่อ
และอันนี้มึงล่วงเองไง
เฮ้ยมองหน้าเธอทุกครั้ง <laughs>
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ
เอ้า
ตั้งแต่วันแรกเจอ
กูก็นึกว่ามันจะไหลตามเหมือนตอนนั้นแหละ
หุย
อะไรวะ
เร็วเข้า
ดองไว้เยอะมากทศ
วินใช้ตูดดันได้นะถ้าแบบมันมันแบบรู้สึกว่าติดมือแล้วมันผลักไม่ค่อยไปอ่ะเวลาตอนจะดันลงอ่ะ
มึงอ้วนอะพี่ไม่เกี่ยว
ดันเต
ไอ้กูเกลียดยังเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โทษทีปืนพี่ลั่น
อะ หมายความไง
เอาละวินเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยอ้วนเลย
ลูกบอลของชาร์จไอ้ที่ทำนะ
ไอ้สัสคิดถึงมันเหรอ
ลูกบอลของฉัน
ซึ่งของฉันไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมึงอยู่เนี่ย
เนี่ยแล้ว อ่ะเราต้องรอหมุนอีกรอบวินต้องรอหมุนอีกรอบถูกแล้วมึงไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะถูกแล้วเออ
โอเค
โอ้โห
ได้ได้ได้ไม่ยาก
เหี้ย หวีมันเล็กเท่านี้เองอ่ะ
ไม่อันนี้ของมึงต้องขยับไง
กูไปได้แล้วมึงไม่ต้องมาผลักกู
กูเชื่อ ไอ้เหี้ยคนคนขยับไอ้เหี้ย
กูต้องสแปมตัว ดับเบิลยู รัวๆเนี่ย จะได้ไม่ตกไอ้ นอนรอเลยนะวินนะ
นอนออก
ถ้ากูล่วงวินจะโกรธไหม
มึงก็ธรรมดาน่ะกูคงไม่โกรธหรอก checkpoint อยู่ตรงนู่นอ่ะ
อ๋อ โอ้ต้องอาศัยโมเมนตัมอีกเหรอ
เออ ปึ๊บโอเค
อย่าล่วงนะวินนะง่ายๆแค่
กูไม่โง่เหมือนมึงหรอกน้อง
ดูดูมันพูดนี่ โอ้
ไปโหลด Helldiver มาเล่นดีวะ
เสร็จแล้วมีเบอร์เกอร์ให้ไหมวิน
โอเค เบอร์เกอร์พ่อไม่มี
โอ้ จุกช่วยเลย ช่วงนี้ทดอยู่บ้านทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่
ผมจะให้คุณฝาก
วิน กูคิดถึงมึงจริงๆกูโคตรคิดถึงมึงเลยว่ะ
อะไร อ้าวเอ้ยโคตร
กูไม่เฮ็ด
อะไร
น่ากลัวเลยเลยขยับมาแล้วมึงคิดถึงกูเนี่ย
กูไม่เฮ็ด
ทำไงได้นี่
เฮียโคตรน่าเกลียดเลยเว้ย
อืม
เอ้าโหโคตรเชี่ยเลย
จริง
โคตรเยอะเลยมึงอะ
เฮียแล้วดูปืนมัน
เกลียดปืนปืนเบอร์ที่สุดในเกมของไอ้นาเบกเอาเลยนะเธอรู้ไอ้เฮียทดแพ้ลูกซองเหรอ
แล้วกูจะดันยังไงเนี่ย
มันโดดมาฝั่งนี้นะวินโดดมันโดดเข้ามาได้ปะวะ
ลูกซองมันดีกว่าระยะแบบเนี้ย
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูขยับได้
ไปไปเปลี่ยนเกม
เฮ้ย
ไอ้ควาย
อุ้ยดูยิงแขนยิงขามัน
วีนรอก่อนดี
มึงจะเดินทำไมล่ะเว้ย
อุ้ยเอ้ย
หัวสองนัด
แล้วกูจะขยับให้เข้าที่กับมึงอ่ะ
หัวสองนัด
ระวังมันผลักใส่กูนะเอง
อะไรวะ อ๋อ
เอ้า
สมัยเข้าหน้า
กูไม่ตั้งใจ รีไวล์วินรีไวล์กลางลง
ไม่เข้าเดี๋ยวอ้วน
เนี่ย
กูว่าเหี้ยกูว่าแล้วสลับนี่เหี้ย
วินอย่านะ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันรอมาตลอดเลยล่ะกูว่า กูเข้าประตูไปแล้ว อย่างนี้ดันง่ายขึ้นหน่อยไหมเอาตูดดันไหมแบบ กระเถิบให้เขาลองเข้าลอยอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
มึงอย่าขยับด้วย
อยู่ในกู
วิ
อะไร เรียกหาพ่อมึงเหรอ เออ
จากจากไงวะ
เออ เออเออ เอ็ง เอ็ง
วี
เฮ้ย
วี
เฮ้ย เฮ้ย
เออวินเฮ้ย infinite นะวินเห็นไหม infinite เป็นรีไวท์
มึงเล่นเลยมึงเล่นเลยเหี้ยมึงเล่นเลย
มันกูมาเล่นกูมาเล่นแล้วมันจะกวนกูดิ
นี่เหี้ยอะไรนะเพลง
อ่ะมันจะคอยเสียบตูดมึงอ่ะ
มันจิ้มกูแตกเลยนะเพลงนะมึงเห็นปะ
เออ
เดินไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกเพลงใช่ปะ ไม่เอากูไปด้วยดิ
อ๋อ
อย่าอ่อนเลย
ก็บอกว่าเดินไปเลยกูก็เดินไปเลย
ไปไป เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับ เหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราเรามาอีกรอบกัน
กูอยากปิดไมค์มึงบอกเพลง
จริงแม็กเอเคผมก็เยอะแล้วนะผมจะเอาไปทำไมวะ
ไปไปไป
อะไรมันอยากอยู่ดูเหรอได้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 
จากอะไรละสัตว์จากอะไรละ ไอ้ตรงขอบขอบไม่โดนนะ ได้ปะ
อย่างเงี้ยอ่ะลองไหมล่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยถ้าเกิดกูโดนหนีบนี่กูทำทำคีโมเลยได้เพลงนะ
ไปตายไป
ไป
โอ้ยเจ็บเจ็บ
พวกมึงเป็นซีซ่าแล้ววินนะถ้ามึงโดนทับเนี่ย
เนี่ยเหรอ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวกูเดินไปอ่านกูขอเดินไปอ่านก่อนนะ
โอ้ no
น้องยิ้มให้
Rune Bridge Watch your step
ไอ้โม
นั่นน่ะ มันพังตรงนั้นเฉยๆไม่มีอะไร มันก็แค่ขอบมึงกลับมา
สุดยอดเลยพี่ปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ อุ้ยคิดแฟกเตอร์
ใน ดี เค อะไรยิงหัวไอ้ใน ดี เคถ้าอะไรยิงหัวสองทีไม่ตายกูก็ไม่เล่นนะ
เอาเลย
โลเคตและแอบิทออฟเคอะไร
ไอ้สัตว์
ไอ้สัส
<laughs> วินกูกลัว
กูเนี่ยต้องกลัวเหี้ยมึงอะอะไร
ลอยอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงกระโดดได้อะมึงมึงกระโดดได้มึงกระโดดกันดิ มึงอย่าบอกนะว่า
วินมึงจะใช้
ฮะ
อู้แสนกว่า
มันวิน
เฮ้ยโอ้
ไม่งั้นไม่จบแน่วิน
ไปด้านขวาแล้วเพลงนะ
หินหิน
ค่อยๆนะเพลงกูกูสอบไม่เข้าเพลงอีวอนฟิตเพลงอีวอนฟิต
เฮ้ยมันได้เหมือนกันวินในบางเรื่องมันก็เอาเลยไม่ใช่เหรอไม่เสียเวลา
พ่อพ่อมึงอะ
มาตัดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็ขยายเองไม่เป็นไร
พ่อมึงอะโอ้โหสัตว์กูนึกถึงแม่เอาขวดน้ำไปใส่เลยไอ้เหี้ย
มันก็เฟซที่ต่างกันนะวินมันพูดไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยทดเอาคิวเวกเตอร์มาจากไหนอะซื้อมา ปล้น เฮ้ย
ขโมย
ขโมย ปล้น
ปนมาอีกที
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอาอะไรดีวะ
รอรอรอ กูรอ
โอ้ ไปพี่ได้ของดีมาสามกระบอก
อะไรสึกมาวะ
อืม
เชี่ย
ครบเดือน เอ้ยจบแล้วเว้ย
เย
เอ้าเรามาทำไมเนี่ยไม่มี
้
checkpoint เนี่ย
วิน สิบแปดบักกูนะเว้ย
กับไอ้เหี้ย
พ่องตายเหี้ย
อ่าถ้าได้จากจบแล้วครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็
จบคลิปไอ้เหี้ย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับก็นี่ก็
ไม่มีอีกแล้วไม่เล่นแล้ว โง่ไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วแหละไอ้ รอไม่ไม่รอไม่กูไม่เล่นละ
เกมอย่างนี้ไม่ได้แล้วเกมสองคนไอ้เหี้ยมันใช้ความสามารถเกินไปว่ะเพราะกูไม่ได้เก่งขนาดนั้น
กู กูจะไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ถ้ามันมีอัปเดตใหม่ๆมากูไม่เล่นแล้วก็
เอ้าด่านใหม่มาก็ต้องเล่นให้ครบ
เจอกันครับไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย